สิ่งที่ควรทำท่านไม่ทำปัญหาของพี่น้องประชาชนยังคงกัดกินคุณภาพชีวิตของพี่น้องแต่ในทางกลับกันท่านกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่ยังไม่ควรทำโดยเฉพาะการมุ่งมั่นผลักดันนโยบายให้พี่น้องประชาชนตกเป็นทาสของอบายมุขอย่างโครงการนโยบาย Entertainment Complex โดยมีคาสิโนสอดไส้ลองคิดดูสิครับจะมีประชาชนต่อต้านมากเพียงใดหากท่านนายกรัฐมนตรีประกาศนโยบายรณรงค์หาเสียงนี้นี่จึงเป็นเหตุผลที่พรรคของท่านนายกรัฐมนตรีไม่รายงานต่อกกต.ถึงนโยบายคาสิโนหรือไม่การแรกท่านประธานครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบริหารงานราวกับเป็นหุ่นเชิดในการจัดทำโครงการ Entertainment Complex โดยเจ้าของนโยบายที่แท้จริงเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐบาลซึ่งเป็นบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินโครงการดังกล่าวตามไทม์ไลน์ดังนี้ 22 สิงหาคม 2567 บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปออกอากาศในรายการ Dinner Talk ในหัวข้อ Vision for Thailand 2024 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 14 Vision คือโครงการ Entertainment Complex กำหนดงบลงทุนการลงทุนแห่งละ 100,000 ล้านบาทในกรุงเทพมหานครส่วนต่างจังหวัดงบลงทุนแห่งละ 50,000 ล้านบาททั้งนี้ก่อนหน้านั้นในวันที่ 29 เมษายนถึง 2 พฤษภาคม 2567 สื่อมวลชนรายงานว่าบุคคลในครอบครัวท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อดูพื้นที่โครงการ Entertainment Complex จากนั้น 12 กันยายน 2567 ท่านนายกแพทองธารชินวัตรได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาในข้อ 7 ระบุว่ารัฐบาลจะส่งเสริมโครงการ Entertainment Complex ซึ่งสอดรับกับ vision ของบุคคลในครอบครัวท่านต่อมาวันที่ 13 มกราคม 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งถือว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้เริ่มนโยบายที่ส่อไปในทางทุจริตเชิงนโยบายอย่างเป็นทางการแล้วท่านประธานครับในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของท่านไม่มีนโยบายที่จะให้มีคาสิโนแต่ประการใดวิญญูชนคาดการได้ว่าอาจมีบุคคลใดได้ประโยชน์จากเงินใต้โต๊ะจากใบอนุญาตคาสิโนหรือไม่หากมีการทำนโยบายการพนันออนไลน์ก็เป็นการเปิดช่องให้มีการหารายได้ที่มิชอบด้วยกฎหมายให้กับตนเองและพวกพ้องส่อว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบายได้เช่นเดียวกันหากท่านหรือพวกพ้องจะไม่มีพฤติกรรมเช่นนี้ก็ขอให้ประกาศกลางสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ครับให้ประชาชนได้รู้ว่าคาสิโนและพนันออนไลน์จะไม่มีเงินใต้โต๊ะ